รถบัสเหรอ
กูจะหาแป๊บเดี๋ยวว่าอยู่อยู่ฟังไปฟังไป
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ เจ เค
อะไรนะหน่อยได้ปะ
ที่มันชุดนักโทษมาวิ่ง
อะไรนะ
ไม่รู้นะ
ผมยังไม่รู้เลยอะไรเนี่ยไม่ได้ดูเลย ไม่ผมไม่รู้ผมฟังไม่รู้เรื่องเลยเฮียอะไรก็ไม่รู้
ลิ้นหลุดเลย
ขี้หูเต้นระบำ
ไปหาพี่อ้อนยัง
ไม่ต้องแคะ
เออไอเจ
ครับพี่
โดนโดนคดีอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยอาเธอร์ต้องเจอไอ้เหี้ยบ๊อบบี้
โอ้ยฉลาดจัดไอ้เหี้ย
ไปขอ
เหี้ยบ๊อบบี้ก็ชอบตะโกนไอ้บ๊อบบี้อ่ะ
ตัวแหกปากเลย
หกหกนาทีเพื่อนออก
ใครไปรับเพื่อนอ่ะใครไปรับเพื่อนอ่ะ
เดี๋ยวไปรับพี่ล็อกให้
ไลออนอ่ะ
ไลออนใครใครไปรับไลออนอ่ะ
เอางี้ดีกว่าอะไรที่มันหลุดออกไปผมไม่รู้เว้ยในเมื่อถ้ามันอยู่ใน stream อ่ะแอดมินมาดูเองจัดการเองอยู่แล้วครับไม่ต้องกลัวหรอกมันออกมาแล้วอ่ะก็โดนอยู่แล้วไม่ต้องกลัวผมไม่รู้ฟังไม่รู้เรื่องเลย
หรอ มีคนไปรับยัง
เออชิโร่โทรดิ
เดี๋ยวแอดมินเขาจัดการเองครับไม่ต้องกลัว ผมยังฟังไม่รู้เรื่องเลยอันเรื่องอะไรผมยังไม่รู้เลยหลุดอะไรกันผมยังไม่รู้เลย
หนึ่งทักมาหน่อยเดี๋ยวไปรับให้
หลุดอะไรกันผมยังไม่รู้เรื่องเลยครับ
เลขเลขเบอร์อะไรพี่บ๊อบ
สามสี่สี่หนึ่งหนึ่ง
ใครหลุดอ่ะ
สี่หนึ่งหนึ่ง
ไม่ใครหลุดอ่ะ
สาม
ใครหลุดอ่ะยังไม่รู้เลยใครหลุดอ่ะ
สามสี่สี่หนึ่งหนึ่งทักพี่บ๊อบไปพี่บ๊อบจะไปรับสามสี่สี่หนึ่งหนึ่งสี่สี่หนึ่งหนึ่งใช่สามสี่สี่หนึ่งหนึ่ง
อ่านั่นแหละสี่สี่หนึ่งหนึ่ง
เดี๋ยวกูพิมพ์ให้แล้วกันในข้อความอ่ะ
ปวดหูเลยไอ้เหี้ย
ขี้หูเต้นระบำมาลง
ปวดหูเพราะไอ้เหี้ยเจ็ดนี่แหละไอ้สัส
รออะไรอ่ะ
เอาหาป่ะฮัลโหล
ขี้หูเต้นระบำอ่ะ
ไม่เอาพี่กินแล้วกินแล้วกินแล้ว
กูถึงว่าทำไมกูไปหาหมอหูมาเขาบอกว่าหูกูสะอาดเว้ยไอ้เหี้ย
ขี้หูแดงอ่ะขี้หูแดงอ่ะ
ไอ้เหี้ยเพราะไอ้เหี้ยเจ็ดชัวร์เลยสัตว์อยู่กับมันบ่อย
ขี้หูเต้นอ่ะจริง
ดูผมไม่อยากด่ามันหรอกครับแต่ว่ามันด่าไอ้แจ็คนะครับด่าคนในแก๊งผมเลยด่าแม่งเลย
เบสโคตรทุ้มมาเมื่อกี้
ผมฟังออกคำเดียวมีแค่ควยอ่ะที่ผมฟังออกอ่ะควยอ่ะด่าพี่กูทำไมอ่ะสองคำอ่ะที่ผมฟังออกได้เหี้ยมึงฟังกันแยกกันออกเก่งเกินไอ้สัตว์อ๋อเอาแม่งดิเอาเอาแม่งดิเอาเอาแม่งดิ
พี่เดี๋ยวผมไปรับพี่ล็อกมา
แม่งแม่ง
แจ๊ดอยู่ไหนพี่แจ๊ด
นี่ไงอยู่นี่ไง
พี่ครับน้ำมะนาวไหมพี่เดี๋ยวผมส่งให้
ไม่เอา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 
เดี๋ยวผมส่งให้พี่เดี๋ยวสั่งส่งน้ำมะนาวให้พี่เอาไหม
น้ำมะนาวอะไรไม่เอา
เอาพี่
มาติน
เสียงพี่แหบไงพี่ชา
แหบแล้ววะปกติ
มาตินโสดยัง
เฮ้ยมึงลองพูดได้นั่นดิไอ้เหี้ยกูบอกมึงลองพูดค้าดิไหนทำเสียงดิ
ทำแล้วไงลุง
ไหนลองทำเสียง
แฟนผมครับลุงกิ๊กผมกิ๊กผม
เอาแบบนี้ดีกว่าคุณคุณพี่ขา
อ่าลองพูดคุณพี่ขาดิเร็วไอ้สัตว์
คุณพี่ขาอ้อนอ้อนอ่ะอ้อนอ้อนอ่ะอ้อนอ้อน
เอามึงลองทำดิ
คุณโอ้
เร็วๆไอ้เหี้ย
คุณพี่ขาอ่ะ
อุ้ยยังเหมือนไอ้สัตว์บอกให้มึง
แฟนผมเอง
ต่อไปมึงไม่ต้องทำงานแล้วมึงไปหลอกผู้ชายเอาไอ้เหี้ย
โอเคครับลุง
อายุเท่าไหร่
อายุสิบเก้าครับ ปีนี้ยี่สิบ
เสียงมึงสิบเสียงเสียงมึงสิบสามอ่ะสิบสองอ่ะเสียงยังไม่แตกหนุ่มอ่ะไอ้เหี้ย
คุณลุงบูบี้อ่ะ
อะไรอ่ะคุณลุงบิวบิวบี้อะไรอ่ะ
แล้วเขาอย่างเหมือนน่ะ
แล้วบูบี้อะไรอ่ะ
บุรีบุรี
กลัวกลัว
พูดซะน่ารักเคียวบูบี้อ่ะไอ้สัส
กลัว
คือเสียงมึงไม่ได้อ่านจะเหมือนแล้วเว้ยแต่ว่าโทนโทนเสียงหมายถึงคำพูดมึงกับวิธีพูดมึงอะ
ไปดูหน้าคุกด้วยนะ
มาติน
น่าจะอย่างนั้นนะครับลุง
แต่พี่จองนะมาตินใช่ไหมพี่จองมาตินนะใช่ไหม
พี่ทากาจะอยู่ที่นี่ด้วยกันนานๆใช่ไหม
ก็เฮียแล้วแต่พี่จองเองนะมาติน
เอ้านึกว่าจะเป็นอย่างนั้นซะอีก
พี่ตากาผมมาได้ยินพี่อ่ะอันนี้หูแบบ
พี่ได้ยินไหม
เราทำเสียงใหญ่ให้กูดูดิติด
ฮัลโหล
โอ้โหได้ยินเปล่า
แล้วผมต้องทำเสียงใหญ่ตลอดไหม
เนี่ย เสียงมึงแบบเนี้ยไอ้เหี้ยเหมือนมึงเป็นผู้หญิงแล้วมึงดันเสียงเป็นผู้ชายอ่ะ
ใช่เหรอลุง
โคตรเหมือน
ตอนที่มึงพูดมากูปิดเสียงเลยนะรู้ป่ะเนี่ย
ใช่เหรอลุง
เออ
เดี๋ยวคำให้เปล่าวะเปล่าไหว
พี่บ๊อบพี่บ๊อบก็ชอบล้อ
คือผมไปขอกำลังใจจากมันไว้พี่
โอ้ยพี่
แล้วอยู่ดีมันบอกว่ากำลังใจ
ไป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 
แล้วมันบอกยังไงก็ได้
พี่พี่แมวบอกพี่แมวบอก
แล้วมันบอกว่าจุ๊บมั่วให้ผม
พี่แมวบอกว่าให้บอกว่าจุ๊บมั่วพี่บ๊อบ
จุ๊บมั่วเฉยอ่ะ
พี่แมวบอก
จุ๊บเร็วมาตินจุ๊บเร็วมาตินจุ๊บเร็ว
จุ๊บมั่วก่อนดิจุ๊บมั่วก่อนดิ
จุ๊บมั่วก่อนจุ๊บมั่วก่อนเอาไม่แกล้งแล้วไม่แกล้งแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่มันเป็นผู้หญิงผู้หญิงมาแฝงเป็นผู้ชายว่ามึงถ่ายรูปแบบประชาชนให้กูส่งมาให้กูดูดิไอ้สัส
เฮ้ยผู้ผู้ชายผู้ชายจริงไอ้มันมีแฟนแล้วพี่
อ๋อ
ใช่ใช่
จุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนเดี๋ยวไม่แกล้งแล้วถ้าจุ๊บเดี๋ยวไม่แกล้งแล้วถ้าจุ๊บไม่แกล้งแล้ว
ไอ้เหี้ยพวกมึงแม่งไอ้สัส
จองนะมาตินจองนะจองนะจองนะใช่ไหม
จองนะจองนะ
สดแล้วบอกนะสดแล้วบอกนะ
เสียงอย่างนี้หวั่นไหวเลยเนี่ย
แต่สดแล้วบอกสดแล้วบอก
ไม่เอาอ่ะ
มันเริ่มเหมือนเริ่มเหมือนขึ้นเรื่อยๆนะ
หมายถึงไอ้เฮียบ๊อบใช่ไหมเริ่มเปลี่ยนไปแล้วใช่ป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมไปก่อนพี่ผมไปรับ ผมไปรับไลออน
ขนลุก
พี่ฮัลโหล
ก็รอก่อนสิเฮียดิ
ไหนพี่หน้าคุกหรอ
หน้าคุกหน้าคุกลงมาคุก
หน้าคุกหน้าคุก
ครับเลย
ไป
ลุงทอมอยู่คันไหนแล้วอ่ะลุงทอม
แป๊บนึงนะ
มีหลอดอ่ะ
มาไปรับเพื่อน
เดี๋ยวเราไปพร้อมกัน
มีมีเต็นท์นะให้กลาง
ตำรวจมีปะตำรวจมีปะ
ดูดูท่ามันดูท่านอนไปดิไอ้จุกไอ้จุก
โอ้โหโคตรจุกว่า
โคตรสภาพดูสภาพไปดิ
มึงกางแขนนี่มึงกางแขนออกดิมึงกางแขนออกดิเหี้ยเซสกปรกไอ้สัตว์เหม็นไอ้เหี้ย
นี่ดินี่ดิเวทลงดิเวทเวทนี่ดิ มึงจะไปฝัดไปที่อะไรฝัด เป็นที่อะไร สัตว์
โอ้โหมึงเด้งดิไอ้สัตว์มึงเด้งดิมึงเด้งดิ
เหี้ยกูตบหัว
เซสกปรกไอ้สัตว์หายไปมามึงเอาข้ออ้างอะไรอีกอ่ะไอ้สัตว์คิดข้ออ้างแล้วเหรอที่มึงหายไปอ่ะ
เป็นที่อะไรสัตว์
เหี้ยโผล่มาแล้วเอาเลยนะมึง
เหี้ยเหี้ยสมม
ทวิตด่าเลยนะมึง
ขยะ เขี้ยวไอ้สัตว์
พี่เซฮายอยากเป็นไอดอลเมืองแฟมครับเดี๋ยวผมกดไลค์ให้นะครับพี่เซฮายพี่อยากเป็นไอดอลเมืองแฟมเหรอครับพี่ กดให้นะพี่ชาย มาถึงพี่โพสทวิตเลยอ่ะพี่หลอดอะไรอ่ะไอ้เหี้ยอยู่ตีก็ไม่ได้ตีอ่ะโพสทวิตเฉยเลยอ่ะมึงเออแล้วมึงวะฮะ
ตื่นมาตื่นมามันเกาหัวเหี้ยหัวแดงไปแล้ววะเหี้ยหัวหัวเจ็บหัววะ
เหี้ย
เหี้ยโดนตบหัวไงมึง เสี่ยว เหี้ยเกิบ
เปิดเปิดกระซิบนะครับหมอ
ติดเลยครับคุณหมอ กลับโรงพยาบาลบ้าเลยครับเนี่ยเห็นศพหรือเปล่าครับตรง บี เอ็ม ครับเอากลับโรงพยาบาลบ้าเลยครับ
ไปตัดขนนะมันไปตัดขนด้วย
เอาไปฉีดยาด้วย
หมาที่เลื้อนอ่ะ
เอาไปฉีดยาด้วยครับพี่เชนี่มันเลือนมาก
เออ
ได้ยินเปล่า
ไอ้เหี้ยสัตว์ทายอยู่คนเดียวร่างหมาบ้าหมาบ้าเหี้ยอะไรกูมองเป็นหมาขี้เลื้อนเลยมึงอ่ะยาอ่อนเหี้ย
เปล่าพี่บอกพี่จองเองนะสดแล้วบอก สดแล้วบอก
เป็นเหี้ยอะไรเนี่ยทากะไอสัตว์ฮะ
เอา น้องมันน่ารักครับ
พี่การยาวเลยพี่
ใจเกมึงใจเกเร ไอ้เหี้ยทากะมึงใจเกเรเกินเพื่อน
โอ้ย
รับไม่ได้กูจอดไงกูจอดรอ
เด็กมันน่ารักเพื่อน
แต่แต่ก็ใจเกเร
ไอ้เหี้ยนี่เจ้าให้ได้อะไอสัตว์
เด็กมันน่ารักอ่ะไม่รักได้ไงอ่ะ
ไหนเด็กไอ้นั่นอยู่ไหนวะไอ้เด็กนั่นอยู่ไหนวะมึงมาดิ
ไอ้ ลืมลืมลืมมึงเปลี่ยนชุดมึงเปลี่ยนชุดตอนไหน
เอาลุง
มึงลองพูดพี่ทากะขาดิเราพูดพี่ทากะขาเร็ว
ลุง
เร็วเร็วไอ้สัตว์
เป็นผม
เร็วเร็ว
เออพี่พี่ทากะพี่มาได้เลย
พี่ทากะขาพี่ทากะขาอ่อนๆดิอ่อนๆพี่ทากะดิ
นี่ ลุงเดี๋ยวผมโดนแฟนตี
แค่ตีอะไรสัตว์ เร็วพี่ทากะขาดิพี่ทากะขา
พี่ทากะขาโอเคไหมลุง กลัวแฟนผม
ไม่มึงกลัวแฟนมึงเรื่องอะไร
อากาศอะไรยิ้มทำไมอ่ะ
อ้าวมึงกลัวแฟนมึงเรื่องอะไร
ยิ้มเหี้ยอะไร
อากาศมึงจะยิ้มเหี้ยอะไร
ค่ะค่ะ
กูเห็นมึงยิ้มอ่ะมึงยิ้มทำเหี้ยอะไร
อะไรนะ
ยิ้มเหี้ยอะไรกูยังไม่ได้ยินเหี้ยอะไรเลยเนี่ย
อยู่ที่เดียวกันครับลุง
กูรู้แล้วจะแฟนมึงจะตีเรื่องอะไรเรา อะแฟนมึงตีเรื่องอะไรมึงตอบกูมาดิ
เปล่าเปล่าครับลุง
แฟนมึงเป็นผู้ชายผู้หญิงเนี่ย
ผู้หญิงครับลุง
แมวน้ำอ่ะลุงแมวน้ำอ่ะแมวน้ำดีเกีย
พูดพูดใหม่ได้พี่ตะกะครับอีกรอบหนึ่ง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 พอแล้วอีกรอบหนึ่งพอแล้วเลยเลยเลย
พี่นางกะค่ะ เฮ้ยมานี่ดิ
เฮ้ยเอ้ยดูด้วยเหรอน้อง
เป็นไรกะไอ้สัตว์
ไอ้มึงยิ้มทำไมทากามึงยิ้มทำไม
พี่ใจเกเรอ่ะฮัลโหลครับ
ไม่แต่ทรงทรงมันเหมือนแบบผัวเข่าเราเขินอะไอ้เหี้ย
ไม่ได้ ไม่ได้อยู่
หัวเขาเราเขินคุยอะไรมึงไอ้เหี้ย เฮ้ยแฟนเข้าหลังแล้วนะแฟนน้องเขาเข้าหลังแล้วไอ้เหี้ย กูไปหาแกล้งเด็กเนาะ
ไม่มึงจะยิ้มทำไมทากา
มึงยิ้มทำเหี้ยอะไรทากะฮะไอ้เหี้ยมึงยิ้มทำไม กูจะเขินทำเหี้ยอะไร ไอ้ทากะ
อะไรครับลุงไม่ได้เขินครับไม่ได้เขินครับ
ดูมึงแค่นี้มึงบอกไอ้ควาย
เสียงมันยิ้มอยู่
ยิ้มแก้มปี
แหมไอ้เหี้ยก็ยิ้มกันหมดทั้งตรงนี้แหละไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยนี่ใจเกเรนะมึงเนี่ยไอ้สัตว์
โอ้โห แล้วแค่หลับตาแล้วคิดว่าน้องเขาเป็นผู้หญิงก็พอแล้ว
เหี้ยจัดอะ
เหี้ยเกิน
เหี้ยจริง
มันพูดเล่นครับพูดเล่นพูดเล่น น้องน่ารักน้องมันน่าแกล้งดี
เขาพูดแรก
จริงเหี้ยอะไรน้องมันน่าแกล้งไอ้สัตว์
มึงรู้ไหมถ้าเป็นแบบเนี้ยแบบว่าคนที่จะแกล้งอะมักจะรักคนนั้นเว้ยรู้ป่ะมึงอะ
อ่ะเอาแล้ว
เอาแล้ว
ลุงแต่ผมเห็นมันแกล้งมาสองสามวันแล้วครับตั้งแต่มันเข้า dg มา
ตั้งแต่ตั้งแต่เข้า dg มาไม่หยุดเลย
ผมเห็นมันแกล้งแกล้งทุกวัน
ตลอดเวลาเลย
เอาอีก
อยู่ dg เลยดีกว่าไหมมึงเนี่ย
ก็ว่าแต่คนนั้นก็
โอ้ไม่เอาครับไม่เอาครับไม่เอาครับ
ที่แกบอกอะว่าว่าคนนั้นกับพี่หนูจะเลือกอะไรอะที่แกบอก
ไอ้ทำไมอันนี้ผมได้ยินนะพี่ที่พี่บอกว่าไอ้ทากาพูดอะตอนนั้นผมก็อยู่นะได้ยินด้วย
อะไรอ่ะ มันหนีหมดแล้วเหรอเนี่ยไอ้เหี้ย ยังไม่ตีหนึ่งเลย
เอออะไรนะพี่
ต่อจะหมดแล้วยัง
เออเลยนิดนึงเลยนิดนึง
โอเค ไปแล้วบอกนะ
โอเคโอเคครับว่าไงพี่ อ่ะแคท
ดูมันคุยกันเด็ดูมันคุยกันเด็เหี้ยมึงเห็นป่ะมึงดูมันคุยกันเด็สัตว์ เหี้ย
พี่ไม่หลุดเหรอ อ๋อ แล้วเกี่ยวอะไร
วิธีพูดมาไหนเหี้ย
อยู่นี่ไงเพื่อน
เสียงไม่เหมือน
ไม่อยู่นี่
ไม่เหมือนเมียผม
แคท อะอยู่ๆก็เข้าไม่ได้เลย
อะไรไม่อะไร
มึงใส่หน้ากาก
มีข้าวปะใครมีข้าวปะใครมีข้าวปะ
ผู้ชายน้องเป็นผู้ชายโอซีเป็นผู้ชาย
วินน้องมาดิ
พี่อยู่ไหนอ่ะ
ห้าสามเก้าสามเก้า
อ๋อนี่ไง
ไอ้เหี้ย
ใครได้ข้าวกูน่ะ
สมัยนี้แม่งน่ากลัวนะไอ้เหี้ยเนาะไอ้สัตว์สมัยนี้แม่งน่ากลัวไอ้เหี้ย
หาคนไม่เจอ
ห้าสามเก้าสามเก้า
ถ้าไม่มีใครบอกก็แยกไม่ออกอ่ะไอ้เหี้ยเอาจริงๆนะเว้ยถ้าไม่มีใครบอกก็แยกไม่ออกอ่ะ
เลขไม่ขึ้น
ขอได้วะ
น่าจะบัก
ห้าสามเก้าห้าสามเก้า
เรียกอะไรนะพี่
เลขไม่ขึ้นนะพี่
ไอ้เหี้ยแจ็คไปไหนเนี่ยไอ้สัตว์
อยู่ข้างคุกครับบับชักอยู่ครับ
ใช่เหรอตรงไหนอะ ไหนวะพากูไปดิ
ข้างคุกข้างคุกกับลุงตรงที่ปีนขึ้นไปข้างบนนะครับ
ข้างบนเนี้ยเหรอ
เนี่ยอยู่เนี่ยครับ มันชักดินชักงออยู่เนี่ยครับ
อ๋อเนี่ยชักเหรอ
ให้เธอมองมา ไอ้ชักเร็วเฮ้ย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  เดี๋ยวเดี๋ยวมึงมึงตื่นขึ้นมาชักดิ้นชักงอเต้นละเต้นละเฮ้ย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 
เธอบอกว่าไม่ตลกว่าเราเล่นมุกตลก
เร็วเร็วเต้นแล้วจ้าเร็ว
ยังไม่เห็นจะสนใจเธอบอกว่าคำมันห่วยได้ยินแล้วมันจะปวด
ไอ้เหี้ยรั่ว
กันดีรักครับเธอไม่ประทับหัวใจไม่รู้จะทำไงต่อให้เราไม่รู้ไม่หลอกยังโทรศัพท์ไปหา
บับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มึงเดี๋ยวพรุ่งนี้มึงเจอซิงเกิลมึงเองไอ้ชักเดี๋ยวกูรอเลย
ขอขอศพได้ไหมครับ
ใจมันชักดินชักงอเดี๋ยวเดี๋ยวกูเปิดให้ฟัง
หักดังเพราะอารมณ์จอเธอยิ้มแก้มตุย
จุบร้อยมันฟังดิเพลงนี้ร้อยมันฟังดิ
อะไรขึ้นมาเธอเพิ่งตลกเธอตลอดแต่เธอได้ถึงน้ำชาใจโอ้ใจไม่ไหวหกดังดังก็ละอึงก็ละเธอยิ้มแก้มตุยเธอเธอเธอไม่คุยเธอไม่ถูกจะตามเธอเป็นตลกเธอตลอดไม่เธอไม่คุยใจลา มาลามาลดพอมาเร็วจังไม่ชอบทำอะไรก็ไม่ได้ อะไรก็ไปเขาตา เต้นละเต้นละอย่าชักไหลอีกแล้วไหลอีกแล้วชักไหลอีกแล้วอะไรอ่ะเนี่ย
เธอมองมา
เร็ว
นี่เดี๋ยวเช้ามึงนี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยว
เร็ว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 โชว์เร็วโชว์โชว์โชว์เอวหวานมึงอ่ะไอ้เหี้ยเร็วสูตรขาวสาวตึมมึงอ่ะสูตรขาวสาวตึมอ่ะ
จะไป
ครับครับครับไปไป
ไอ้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 
นะมึง
ไอ้เหี้ยงานวัดมีแค่นี้ว่าซื้อบัตรไปแค่นี้พอได้เหี้ยช้ำมาตายไป
ครับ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 
เอ้าไอ้เหี้ยแล้วหมอไม่มาล่ะ
ที่หลังที่หลังซื้อบัตรแพงไอ้เหี้ยฟังจบเพลงอ่ะฟังซื้อบัตรแพงได้สัตว์
เหี้ยแจ็คเราด้วยดิสัตว์
ผมเบิกรถตีมาลุงผมเบิกรถตี
เออ